สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะจากภาพถ่ายเรดาร์อุบลราชธานีค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางถึงฝนหนักบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนลมเป็นลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ สามสิบ ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาสิมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาเบิ่งช่วงที่สองค่ะ ช่วงวันที่สองถึงห้ากุมภาพันธ์ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำเด้อค่ะ และการระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนำค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน